ตอนที่ 1822 ชื่อตอนว่า สมุนไพรนิรันดร์ปรากฏตัวอีกครั้ง ความเร็วของคลื่นแสงรวดเร็วเป็นอย่างมาก อย่าว่าแต่จอมยุทธระดับโลกียนิพพานเลย เกรงว่าต่อให้เป็นตัวตนระดับแบ่งแยกวิญญาณ ก็คงจะไม่อาจหลบหนีพ้น คลื่นแสงที่พุ่งเข้ามาประทะที่ขาของหลิงฮั่นอย่างไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ เพียงแต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น คือร่างของหลิงฮั่นยืนแน่นิ่งราวกับหินผา อะไรกัน ใบหน้าของจือเหอปิงอวินแสดงออกถึงความตกตะลึงอย่างปิดบังไม่มิด ปากของนางอ้าปากค้างโดยที่ไม่รู้ตัว เป็นไปได้อย่างไร หลิงฮั่นเค้นเสียงและพุ่งทะยานร่างเข้าจู่โจมจือเหอปิงอวิน สตรีเดรัจฉาน ข้าจะตัดหัวของเจ้าไปสังเวยให้เผ่ากูลู ช่างไม่ประมาณตน จือเหอปิงอวินกล่าวอย่างเหยียดหยามหลังจากตั้งสติกลับมาได้ เจ้ากล้าดีอย่างไร ถึงคิดจะนำข้าไปสังเวยให้กับคนตาย ตัวนางนั้นเป็นถึงผู้สืบทอดของขุมอำนาจระดับราชานิรันดร์ เจ้าไม่รู้หรือไงว่า ในอนาคตสถานะของข้าจะสูงส่งขนาดไหน แค่ต้านทานพลังของท่อนไม้ศักดิ์สิทธิ์ได้ เจ้าคิดว่าตนเองจะมีคุณสมบัติพอ เป็นคู่ต่อสู้ของข้าแล้วอย่างนั้นหรอ จือเหอปิงอวินเข้าประทะกับหลิงฮั่นอย่างดุเดือด ซึ่งนางมั่นใจในพลังของตัวเองเป็นอย่างมาก ก่อนหน้านี้ที่นางใช้ท่อนไม้ในการข่มขู่หลิงฮั่น ก็เป็นเพราะว่าหลิงฮั่นนั้นมีกายหยาบที่ทรงพลังเกินไป นางจึงไม่ต้องการสิ้นเปลืองพลังของตัวเอง เจ้าเป็นคนขุมอำนาจราชานิรันดร์ขุมอำนาจใด นางเอ่ยถาม หากไม่ใช่เพราะว่ามีตราประทับอำนาจแห่งกฎเกณฑ์ของราชานิรันดร์อยู่ในร่างกายแล้วก็ อีกฝ่ายจะสามารถต้านทานอำนาจแห่งกฎเกณฑ์ของอำนาจต้นกำเนิดปฐพีได้อย่างไร คลื่นแสงที่เกิดจากท่อนไม้นี้ มีพลังทำลายของอำนาจแห่งกฎเกณฑ์ที่เทียบได้กับราชานิรันดร์ หากไม่ใช่อำนาจแห่งกฎเกณฑ์ในระดับเดียวกันแล้วก็ เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนที่จะต้านทานได้ หากเป้าหมายไม่ใช่คนของขุมอำนาจระดับราชานิรันดร์ เจ้าก็สังหารใครก็ได้ตามใจชอบอย่างนั้นหรอ หลิงฮั่นใช้ท่อนไม้ศักดิ์สิทธิ์โจมตีเช่นกัน คลื่นแสงแห่งความตาย ถูกปลดปล่อยพุ่งเข้าใส่ร่างของจือเหอปิงอวินอย่างไม่อาจจะหลบพ้น เพียงแต่ร่างกายของจือเหอปิงอวินเอง ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเช่นกัน นางยังคงกระหน่ำปลดปล่อยการโจมตีอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับกล่าวอย่างเหยียดหยาม คิดว่ามีแค่เจ้าคนเดียวหรือไง ที่สลักตราประทับของราชานิรันดร์เอาไว้ในร่าง หลิงฮั่นเข้าใจได้ทันทีว่าทำไม อีกฝ่ายถึงคิดว่าเขาเป็นคนของขุมอำนาจระดับราชานิรันดร์ ในเมื่อท่อนไม้ศักดิ์สิทธิ์ใช้ไม่ได้ผล เขาจึงเปลี่ยนมาโคจรพลังของเพลิงเก้าสวรรค์ และวารีพลังหยินเร้นลับมาไว้ที่กำปั้น เพื่อต่อกรกับจือเฮอปิงอวินแทน ในด้านของพลังต่อสู้นั้น จริงอยู่ที่เขาเทียบกับนางไม่ได้ เพียงแต่เมื่อโคจรแก่นกำเนิดพลังทั้งสองเข้ามาช่วยเหลือแล้ว การประทะครั้งนี้เขาจึงไม่ได้ตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบเลยแม้แต่น้อย จือเหอปิงอวินสยะยิ้ม ต่อให้เจ้าจะมีตราประทับของราชานิรันดร์สลักเอาไว้ในร่าง แต่คิดหรือว่า พลังของตราประทับนั้นจะใช้ได้อย่างไร้ขีดจำกัด ลองดูนางเป็นตัวอย่าง จนถึงตอนนี้นางใช้พลังของตราประทับภายในร่าง เพื่อป้องกันตนเองเท่านั้น และไม่เคยใช้สำหรับการโจมตีเลยสักครั้ง เพราะไม่งั้นพลังของตราประทับจะค่อยๆถูกเผาผลาญจนไม่เหลือ หากไม่มีพลังของตราประทับระดับราชานิรันดร์คอยคุ้มครองร่างกายแล้วก็ นางจะไม่สามารถเก็บเกี่ยวหยกต้นกำเนิดวิถีสวรรค์ได้ เพราะฉะนั้นในความคิดของนาง การกระทำของหลิงฮั่นจึงบ้าบิ่นเป็นอย่างมาก หากนำพลังของตราประทับมาใช้ในการโจมตีเช่นนี้อย่างต่อเนื่อง และพลังของตราประทับแห้งเหือดขึ้นมา เขาไม่คิดหรือว่า ตนเองจะหมดสิทธิ์ครอบครองหยกต้นกำเนิดวิถีสวรรค์ ทั้งสองประทะกันอย่างดุเดือด แต่ยิ่งการต่อสู้ดำเนินไปเท่าไหร่ จือเหอปิงอวินก็ยิ่งตกตะลึงมากขึ้น ดูจากการที่อัตราการโจมตีอย่างต่อเนื่องของหลิงฮั่นแล้ว ตราประทับราชานิรันดร์ที่ประทับเอาไว้ในร่างกาย สมควรจะถูกเผาผลาญไปจะหมดแล้วไม่ใช่หรือไง แต่เหตุใดอีกฝ่ายถึงยังสามารถโจมตีได้อย่างรุนแรง ราวกับพลังไม่มีสิ้นสุดกัน เป็นไปได้อย่างไร ต้องรู้ก่อนว่า ถึงแม้ว่าพลังของราชานิรันดร์จะไร้ขีดจำกัด แต่ทั้งหลิงฮั่นและนางก็ยังเป็นเพียงจอมยุทธระดับโลเกียนิพพานเท่านั้น เพราะฉะนั้นอำนาจแห่งกฎเกณฑ์ที่สามารถรับมาไว้ในร่างกายได้ จึงมีขีดจำกัด หากสลักตราประทับแห่งกฎเกณฑ์ที่เกินระดับพลังบ่มเพาะเอาไว้มากเกินไป ร่างกายจะรับไม่ไหวจนถึงขั้นระเบิดและตายได้ หรือจะเป็นเพราะว่ากายหยาบของอีกฝ่ายจะแข็งแกร่งกว่าจอมยุทธทั่วไป ถึงได้สามารถสลักตราประทับเอาไว้ได้จำนวนมาก แต่เรื่องแบบนั้นจะเป็นไปได้หรือ การต่อสู้ดำเนินต่อไป โดยที่ความตกตะลึงของจือเหอปิงอวินค่อยๆเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากหลิงฮั่นยังคงปลดปล่อยอำนาจแห่งกฎเกณฑ์ระดับราชานิรันดร์ออกมาไม่หยุดหย่อน นางไม่อาจจะทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ และทำได้เพียงตกตะลึง ซึ่งในขณะเดียวกันนั้นเอง จนถึงตอนนี้ ตราประทับราชานิรันดร์ที่สลักเอาไว้ในร่างกายของนาง ก็ถูกเผาผลาญไปแล้วมากกว่าครึ่งแล้ว หากยังต่อสู้ต่อไป นางเกรงว่าอาจจะไม่มีเหลืออำนาจของตราประทับมากพอให้เอาไว้เก็บเกี่ยวหยกต้นกำเนิดวิถีสวรรค์ ฝากเอาไว้ก่อนเถอะ จือเหอปิงอวินกล่าวคำพูดทิ้งท้ายเอาไว้ และล่าถอยอย่างไม่ลังเล นางไม่ต้องการเผาผลาญอำนาจแห่งกฎเกณฑ์อย่างเปล่าประโยชน์อีกต่อไป หลิงฮั่นไม่ได้ไล่ตามนางไป เนื่องจากต่อให้ไล่ตามไปเขาก็ยังไม่สามารถสังหารจือเหอปิงอวินได้อยู่ดี ต้องรีบทะลวงผ่านระดับ3นิพพาน หลิงฮั่นกล่าวในใจ ถึงแม้ก่อนหน้านี้เขาจะมีความคิดนี้อยู่แล้ว แต่ หลังจากที่รู้ว่าจือเหอปิงอวินสังหารหมู่เผ่ากูลู ความมุ่งมั่นในจิตใจของเขาก็ลุกโชนกว่าเดิมหลายเท่า เขากลับไปยังหมู่บ้านเผ่าคนแคระพร้อมกับจักรพรรดินีและธิดาโหร ภาพที่พวกเขาเห็นก็คือศพของคนแคระทุกคนนอนเกลื่อนกลาดไปทั่วบริเวณ โดยที่ไม่มีผู้รอดชีวิตเลยแม้แต่คนเดียว สตรีผู้นั้นช่างโหดเหี้ยมยิ่งนัก หลิงฮั่นกวาดสายตามองด้วยร่างกายที่สั่นเทา ถึงแม้เขาจะคลุกคลีอยู่กับพวกคนแคระได้ไม่นาน แต่เขาก็ถูกชะตาในความใส่ซื่อของพวกเขาเป็นอย่างมาก และไม่เคยคิดมาก่อนว่าวันหนึ่งจะมีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้น จือเหอปิงอวิน หากข้าไม่สังหารเจ้า โทสะในใจของข้าจะไม่มีวันสลายไป หลิงฮั่นกล่าวในขณะที่แหงนมองฟ้า พรึบ ในจังหวะนั้นเอง จู่ๆพื้นดินจุดหนึ่งก็แยกตัว และร่างของกระต่ายหัวหมาป่าก็พุ่งทะยานออกมา ปากของมันขยายใหญ่กว้างหลายสิบฟุต และกลายเป็นหลุมดำอันไร้ที่สิ้นสุดและงับเข้าใส่หลิงฮั่น เป็นเจ้าสมุนไพรกลายพันธุ์ หมอนี่ช่างน่าอัศจรรย์เป็นอย่างมากที่สามารถหลบซ่อนตัวจากสัมผัสสวรรค์ของเขาได้ แถมยังฉลาดถึงขนาดหาโอกาสโจมตีในจังหวะที่เขากำลังเกรี้ยวกราด และสภาพจิตใจอยู่ในสภาวะผันผวน ถึงแม้หลิงฮั่นจะตกตะลึง แต่ใบหน้าก็เผยรอยยิ้มออกมา สิ่งที่เขากังวลมาตลอดก็คือ การที่เจ้าสมุนไพรตนนี้จะไม่ปรากฏตัวอีกครั้ง สมุนไพรต้นนี้บังอาจกินส่วนหนึ่งของเมฆาสวรรค์เจ็ดชีวิตเข้าไป ไม่ว่าอย่างไร เขาก็ต้องคิดบัญชีกับมันให้ได้ สมุนไพรนิรันดร์ดูดกลืนร่างของหลิงฮั่นให้หายไปในพริบตา หัวหมาป่าของมันคืนสภาพกลับไปมีขนาดปกติ ก่อนจะเลียน้ำลายที่มุมปาก ตอนที่ 1823 สติปัญญาของสมุนไพรนิรันดร์ต้นนี้ไม่ต่ำเลยจริงๆ มันเลือกลงมือในจังหวะที่จิตใจของหลิงฮั่นกำลังผันผวน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เหมาะเจาะที่สุด การลอบโจมตีของมันสำเร็จรุ่ร่วง และกลืนหลิงฮั่นลงท้องได้ในคำเดียว หากเข้าไปอยู่ในปากของมันแล้ว สิ่งมีชีวิตทุกอย่างในระดับโลกียนิพพานไม่อาจจะหลบหนีไปไหนได้ หลังจากกลืนหลิงฮั่นเข้าไป สมุนไพรนิรันดร์ต้นนี้ก็ยังถือแครอทเอาไว้ในมือ ด้วยท่าทางเกลียดค้าน โดยที่ไม่แม้แต่จะหันไปมองจักรพรรดินีและธิดาโหร ธิดาโหรชะงักทันทีที่เห็นเหตุการณ์ตรงหน้า กระต่ายน้อยตัวนี้คืออสูรแบบใดกัน ร่างกายของมันปุกปุยน่ารักมากแท้ๆ แต่หัวกลับเป็นรูปร่างของหมาป่าที่ดูโหดเหี้ยม แถมยังกลืนกินหลิงฮั่นเข้าไปอีก หลังจากแน่นิ่งไปชั่วขณะ นางก็ตั้งสติได้ และคำรามพร้อมกับโจมตีไปยังกระต่ายขาว มอบชายคนนั้นคืนมา หลิงฮั่นเป็นคนช่วยชีวิตของนางเอาไว้ ซึ่งถือว่านางติดหนี้บุญคุณเอาไว้ครั้งใหญ่ จักรพรรดินีเกรี้ยวกราดเป็นอย่างมาก นางไม่ได้กังวลว่าหลิงฮั่นจะเป็นอันตรายถึงชีวิต แต่ที่นางไม่สบอารมณ์ก็คือ การที่สมุนไพรนิรันดร์ต้นนี้กล้ากลืนสามีของนางเข้าไป นางเรียกร่างแยกทั้งเก้าออกมาอย่างรวดเร็วและลงมือจู่โจมสมุนไพรนิรันดร์กระต่ายขาวเผ่นหนีทันทีด้วยอำนาจแห่งกฎเกณฑ์อัศนีความเร็วในการเคลื่อนที่ของมันจึงน่าอัศจรรย์เป็นอย่างมากแม้แต่จักรพรรดินีเคลื่อนไหวด้วยทักษะแสงอัศนีก็ไม่อาจจะไล่ตามทันและค่อยๆถูกทิ้งห่างแต่หลังจากที่เผ่นหนีไปได้แค่ระยะหนึ่งจู่ๆเท้าของมันก็เชื่องช้าลงและหัวที่มีรูปร่างหมาป่าของมันก็แสดงสีหน้าอย่างเจ็บปวดออกมาท้องของมันปูดบวมออกมาเป็นรูปหมัดราวกับว่ากำลังถูกใครบางคนชกจากด้านในจักรพรรดินีและธิดาโรไล่ตามมาทันทั้งสองก็ลงมือทุบตีกระต่ายขาวทันทีในส่วนของพลังต่อสู้นั้นสมุนไพรนิรันดร์ไม่ได้มีพลังต่อสู้ที่แข็งแกร่งเลยแม้แต่น้อยยกตัวอย่างสมุนไพรนิรันดร์ต้นนี้นอกจากความสามารถในการหลบหนีที่ว่องไวกับความสามารถในการดูดกลืนแล้วมันก็ไม่ได้มีทักษะอื่นที่ใช้ต่อสู้เลยตูมหน้าอกของกระต่ายขาวระเบิดออกพร้อมกับร่างหนึ่งได้กระโดดลอยออกมาซึ่งร่างนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากหลิงฮันในขณะที่ปรากฏตัวออกมาเขาได้คว้าแครอทที่อยู่ในอุ้งมือของกระต่ายมาพร้อมกันด้วยความจริงแล้วสิ่งที่เป็นแกนกลางของสมุนไพรนิรันดร์ต้นนี้ก็คือแครอทชิ้นนี้ส่วนหัวหมาป่าและร่างกระต่ายเป็นเพียงแค่ลำต้นหรือใบที่ถูกแปรสภาพเท่านั้นกระต่ายขาวไม่ยินยอมหัวหมาป่าของมันอ้าปากกว้างและพยายามที่จะกัดกินหลิงฮั่น หลิงฮั่นระเบิดออร่าและแก่นพลังภายในร่างออกมาภายใต้แรงกดดันจากอำนาจแห่งกฎเกณฑ์พลังต้นกำเนิดสวรรค์และปัตตภีทั้งสองสมุนไพรนิรันดร์ตรงหน้าก็กลายเป็นแน่นิ่งเชื่อฟังทันทีแต่ถึงแม้จะถูกออร่าที่ทรงพลังกำราบเอาไว้ใบหน้าของกระต่ายขาวก็ยังแสดงท่าทีโหดเหี้ยมข่มขู่ไม่หยุดสิ่งที่อยู่ในความนึกคิดของมันก็คือความรู้สึกโหยหาที่จะได้กลืนกินสมุนไพรนิรันดร์ต้นอื่นอย่างเมฆาสวรรค์เจ็ดชีวิตเพื่อที่ตัวมันจะได้แข็งแกร่งขึ้นความปรารถนาในพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมคือสิ่งที่สิ่งมีชีวิตทั้งมวลล้วนแต่มีอยู่ในสายเลือดหลิงฮั่นมองไปยังจักรพรรดินีและกล่าวข้าจะเก็บตัวเพื่อทะลวงผ่านระดับ3นิพพานจักรพรรดินีพยักหน้าและกล่าว นางรู้ดีว่าหลิงฮั่นเกรี้ยวกราดและปรารถนาที่จะสังหารจือเหอปิงอวินมากเพียงใดเพราะฉะนั้นนางจึงสนับสนุนหลิงฮั่นอย่างเต็มที่พรึบเมื่อสิ้นบทสนทนาร่างของหลิงฮั่นและกระต่ายขาวก็แวบหายไปในหอคอยทมิฬทันทีภายใต้ต้นวัฏสงสารเขาเริ่มทำการดูดซับพลังของสมุนไพรนิรันดร์ร่างกระต่ายสมุนไพรนิรันดร์ต้นนี้มีการกลายพันธุ์มาแล้วเพราะงั้นมันจึงไม่สามารถกล่าวได้ว่าเป็นสมุนไพรนิรันดร์ที่บริสุทธิ์สมุนไพรชนิดนี้ไม่สามารถช่วยเพิ่มปริมาณปราณก่อเกิดได้แต่จะช่วยเพิ่มความเข้าใจในอำนาจแห่งกฎเกณฑ์เพียงอย่างเดียวซึ่งเป็นสิ่งที่หลิงฮั่นกำลังต้องการอยู่พอดีสมุนไพรนิรันดร์ร่างกระต่ายดิ้นรนอย่างไม่ยินยอมด้วยสัญชาตญาณของมันแน่นอนว่ามันย่อมไม่ต้องการถูกคนอื่นดูดกลืนแต่ใครใช้ให้มันละโมบถึงขนาดเป็นฝ่ายจู่โจมหลิงฮั่นก่อนจนต้องตกอยู่ในสภาพนี้ล่ะ ด้วยนิสัยอันโหดเหี้ยมของมัน หลิงฮั่นจึงไม่คิดจะใจอ่อนเหมือนกับในกรณีของเมฆาสวรรค์เจ็ดชีวิต ที่เขายอมให้อาศัยอยู่ในหอคอยทมิฬและจะเก็บเกี่ยวหยดสมุนไพรนิรันดร์เพียงแค่ในทุกๆพันปี การเลี้ยงสมุนไพรนิรันดร์เอาไว้เช่นนี้ เป็นสิ่งที่ขุมอำนาจส่วนใหญ่ทำกัน เนื่องจากการจะเลี้ยงดูสมุนไพรนิรันดร์ตั้งแต่ศูนย์นั้น ใช้เวลานานเกินไป ถึงแม้การเก็บเกี่ยวหยดสมุนไพรทีละเล็กทีละน้อย จะไม่ได้ผลดีเท่ากับการกินสมุนไพรทั้งต้นเข้าไป แต่หากมองในระยะยาวแล้ว การทำแบบนี้ได้ผลดีกว่ามาก ระหว่างที่หลิงฮั่นดูดกลืนแก่นพลัง ในที่สุด สมุนไพรนิรันดร์ร่างกระต่ายก็กลับสู่รูปลักษณ์ดังเดิม ซึ่งก็คือโสมต้นหนึ่งที่ทั่วร่าง ถูกปกคลุมไปด้วยตราประทับแห่งเต่าที่น่าสะพรึงกลัว หลิงฮั่นไม่ได้จับโสมสมุนไพรกินเข้าทางปาก แต่เลือกที่จะรีดเค้นแก่นพลังของมันออกมาโดยตรง อำนาจแห่งกฎเกณฑ์จำนวนมากพรั่งพรูออกมาจากโสมสมุนไพรและพัวพันเข้าไปทั่วร่างของเขา ด้านในร่างกายของหลิงฮั่นอำนาจแห่งกฎเกณฑ์ส่วนเล็กส่วนน้อย ค่อยๆก่อตัวกัน เป็นตราประทับแห่งเต่าที่มีรูปร่างเหมือนกับรังนก ยิ่งเวลาผ่านพ้นไป รังนกก็ค่อยๆถูกต่อเติมจนมีไข่ส่องแสงขนาดมหึมา ปรากฏขึ้นมาบนรัง 3 วันต่อมา แกรกแกรกแกรก บนผิวของไข่ค่อยๆเกิดรอยแตกร้าว และแตกออกในที่สุด พรึบพริบตาเดียวกันนั่นเอง หลิงฮั่นก็ลืมตาขึ้น และลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็ว การดูดซับสมุนไพรนิรันดร์เสร็จสมบูรณ์แล้วก็จริง เพียงแต่ว่าร่างกายของเขาในตอนนี้นั้น ได้ตกอยู่ในสภาพค่อนข้างจะพูดยาก ที่ร่างกายของเขาตอนนี้ไม่ใช่เพียงแค่ชุดที่สวมใส่อยู่เท่านั้นที่หายไป แต่เส้นผมและขนคิ้วของเขาเองก็ไม่เหลืออยู่เลยแม้แต่เส้นเดียว แถมทั่วร่างยังเต็มไปด้วยเมือกเหนียวเหนอะหนะอีกด้วย ที่เสื้อผ้าและเส้นผมของเขาหายไปนั้น เป็นผลลัพธ์มาจากอำนาจแห่งกฎเกณฑ์ ดูดกลืนที่สมุนไพรนิรันดร์ปลดปล่อยออกมา เพื่อขัดขืน แต่ด้วยการที่กายหยาบของเขาแข็งแกร่งเกินไป ส่วนที่หายไปจึงมีแค่เส้นผมและเสื้อผ้าเท่านั้น ภายใต้ระดับราชานิรันดร์อำนาจแห่งกฎเกณฑ์นอกเหนือจากธาตุทั้งห้านั้น ช่างทรงพลังจริงๆ หลิงฮั่นสะบัดมือใช้น้ำสะอาดชำระล้างร่างกาย ก่อนจะนำชุดใหม่ออกมาสวมใส่ แต่สำหรับเส้นผมและคิ้วที่ไม่หลงเหลืออยู่เลยนั้น คงไม่อาจจะเร่งให้มันงอกขึ้นมาใหม่ได้ในเร็วๆนี้ เพราะมันไม่ได้หลุดร่วงโดยบาดแผลทั่วไป แต่ถูกทำลายด้วยอำนาจแห่งกฎเกณฑ์ ตอนนี้เขามั่นใจเป็นอย่างมากว่า จะสามารถทะลวงผ่านเป็นตัวตนนิรันดร์สามนิพพานได้